สวัสดีครับร้านแบงค์โบ๊ทนะครับอู่โบ๊ทแบงค์หน้าทำสีรถยนต์วันนี้มารีวิวนะครับเจ้า All New 2020 นะครับ FC มาจากอยุธยาเลยนะครับ ตั้งใจมาทำเลยวันอาทิตย์พี่เขาโทรมาเปิดไหมเดี๋ยวรถมาไว้เลยนะครับ ปกติไม่ได้เปิดนะครับแต่โทรสอบถามข้อมูลอะไรได้ตลอดนะครับวันอาทิตย์ ก็เลยให้พี่เขานำมาครับวันนั้น ความมุกประกายนะครับ เหมือนเดิมใส่กันเต็มๆครับไม่มีกั๊กรถท่านจะสวยทั้งมิติกลางวันคืนครับสีของทางอู่ จะเน้นไม่มืดนะครับ เพราะว่ากลางคืนรถท่านก็จะสวยงามด้วยมองเห็นเด่นชัดนะครับถ้ามืดเกินไป มันก็จะช้ำนะครับพวกสีแดง อันนี้เราก็พ่นให้นะครับ แผงกันหินดีด้านใต้อันนี้คือ เป็นคราบตอนล้างรถนะครับไม่มีอะไรพอดี ยังไม่ได้เช็ดเพราะว่าเร่งส่งงานลูกค้ามารอแล้วนะ ตัว แผงจิ้งหรีดการปัดน้ำฝนนะครับเหมือนเดิมเราก็พ่น หมดปัญหาติดลอกด้านรถท่านใช้ยาวๆเลยแล้วก็ตัวนี้ครับเบ้าแป้นกระจก ลูกยางหลังคาครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันบ้างครับ เปิดรถมาสีใหม่ไม่ว่าการทำงานจะสีเดิมหรือเปลี่ยนสีนะครับ ตามขอบยางต่างๆนะครับรอบคัน จะไม่เปิดการทำงานของสีเดิมและสีใหม่ รถท่านใดเคยทำจะทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะเข้าศูนย์บริการนะครับที่ไหน ช่างศูนย์น่ะก็คือบางทีเขาก็เป็นเด็กฝึกงานโดยส่วนใหญ่นะครับ ช่างเก่งๆก็มี นะครับ แต่โดยส่วนมากก็จะเป็นเด็กฝึกงานนะครับการทำงานก็ ลองตัดสินใจลองชมมันเองนะครับ สังเกตได้เลยรถท่านก็จะเปิดขอบยางพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วยางกระจกรถท่านใดเคยซ่อม แผลซ่อมอะไรครับลองดูรถท่านเอง ภายในกระบะ ตามมุมตามขอบตามสัน เราไปดูห่างๆกันบ้างนะครับ สนใจทำรถนะครับ ซ่อมรถสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร 0868922789 ครับ สอบถามปรึกษาได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันเรื่องประกันภัยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ต้องสอบถามกันถ้าพิมพ์ทางแชทบางทีลูกค้าไปฟังข้อมูลนู่นนี่มั่นไอ้เขาว่ากันเขาว่ากันมานะครับ เขานี่ใครเราก็ยังไม่รู้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วครับสำหรับ สีนี้นะครับ ก็ดูกันจนเบื่อแล้วเนอะ ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ครับทุกท่านฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย แล้วก็ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับแบรนด์ยักษ์นะครับ ยังไม่ทำตัวแทนจำหน่ายนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนฝากไว้ด้วย ไม่บินแน่นอนและกรณีบินเราเปลี่ยนฝากระโปรงให้ฟรีแล้วเปลี่ยนกระจกหน้าให้ด้วยนะครับ ในกรณีเคสถ้ากระจกแตก ครับไม่มีใครกล้ารับประกันเท่าแบรนด์เราแน่นอน ถ้าไม่จริงจริงไม่แจ๋วจริงไม่กล้าครับ เอาตาแตกแล้วก็ตัวหลังงานสินค้าก็สวยงาม ครับติดเต็มแล้วก็กระจกยักษ์วิ่ง200ไม่สั่นแน่นอนไม่มีใคร warranty หรอกครับปีหนึ่ง ตัดสินใจดูงานดีๆครับเวลาจะเลือกจะซื้ออะไรครับ งานจีนมันเยอะถ้าซื้อครั้งเดียวไม่จบแน่นอนครับโดยส่วนมาก มีปัญหาตามมาทีหลังแน่นอน เพราะว่าผมก็เคยใช้เคยขายมาก่อนนะ ก็โดยส่วนมากมันไม่จบก็เลยยกเลิกไม่ขายแล้วก็ถ้าอะไรทำเองได้ก็จะเน้นเป็นผลิตเองมากกว่า แต่ก็ขอฝากคลิปรีวิวนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ